เออคุณคะฉันว่าเราอ้วนเกินไปหรือเปล่าคะลดน้ำหนักกันดีไหมคะฮะอะไรนี่คุณจะลดน้ำหนักทำไมฮะกว่าผมจะได้ไขมันก้อนนี้มาเนี่ยรู้ไหมผมน่ะหมดเงินไปเป็นแสน กว่าจะอ้วนได้ขนาดเนี้ยแต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งคุณก็บอกว่าลดน้ำหนักเถอะค่ะนี่คุณมันมีเงินเหลือกินเหลือใช้หรือไงวะ ไม่เสียดายเงินที่เอามาสะสมไขมันเลยเหรอฮะ เออแล้วแต่มึงเลยค่ะช่วยพวกเขาลดน้ำหนักเอาเอาเป็ดไปลดน้ำหนักไม่เกี่ยวแค่นี้ก็ผอมแล้วหรอแล้วก็อะไรเนี่ยมีรูปภาพแล้วยังไงอ่ะลดอีกชึบมีนกด้วยใส่นกเออ <laughs> อ๋อเข้าใจแล้วลดให้หมดเลยปลาหมึกก็เอาไป เปิดทีวีวัวแกอ้วนใช่ไหมฮะเออเฮ้ยมีแมงสาบด้วยหวัดดีปีเตอร์เออเรียบร้อยอ้าวปีเตอร์ไม่เกี่ยวเหรอในต้นไม้มีไหมไม่มีอ่ะใส่ต้นไม้อ่า ก็ครบหมดแล้วนี่ทำไมยังไม่ชนะ ทำไมกันนะดึงทิ้งแม่งเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเอารองเท้าไปไหนตบปีเตอร์เออ <laughs> หนูโดนงูกัดค่ะพี่ขาจุดไฟก่อนงูกัดฉันเอาก็เอายารักษาไปสิเอางั้นกินเหรอ ไม่เกี่ยวใส่น้ำไม่เกี่ยวอะไรวะเนี่ยเอามั่วไปหมดแล้วเออกระป๋องอันนี้คืออะไรเปิดเปิดเปิดเอาตายห่านเอ่อยาเบื่องู ไม่เกี่ยว พัด พัดให้ไฟ ไฟไหม้บ้านอีกแล้วทำอะไรล่ะเนี่ยอันนี้มันคือที่เปิดกระป๋องเหรออะเอาน้ำมาต้มไม่เกี่ยวตัดขาทิ้งไปเลยอันนี้ยารักษาหรือเปล่าเออ เอายาเบื่องูไปเผาแล้ว อ๋อเรียกงูมาเหรอ แล้วงูก็จะโดนไม่เกี่ยวตาย แล้วก็เป่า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 เอองูมันก็จะไปแล้วน้ำ เออแล้วก็เออเปิดกระป๋อง อ่าหนูก็จะเอากุญแจมาให้แล้วก็ไขประตู เย้เรียบร้อยบ้านแสนสุขช่วยปกปิดความสวยไม่ใช่ความหนาวล่ะนุชเออผู้หญิงคนนี้สวยจนสั่นสะท้านไม่ว่าชายใดชายเห็นชายนั้นก็ต้องตะลึงตึงงันปกปิดความสวยด้วยเสื้อผ้าปกปิดความสวยด้วยผ้าคีริ้วพรมเช็ดเท้าคนสวยๆอย่างเธอน่ะเหมาะกับพรมเช็ดเท้าทุบไปเอาปูนนี่แหละมาห่มหน้าหนาขนาดนี้ใช้ปูนเถอะแล้วก็ทุบตรงนี้ปูนที่ว่าหนายังไม่เท่ากับใบหน้าเธอพูดมาได้อย่างไรว่าสวยอื้อเอาที่นอนไอ้เหมียวมาแล้วก็อื้อเอามาอีกแล้วก็เปิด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 อ่าเจอผ้าห่มเรียบร้อยแล้วก็เปิดมาเจอผ้าห่มอีกอ่า แล้วก็ตัดขนไอ้เหมียวให้นุชเราว่าไม่ใช่นะนุชใช่สิ อ่าวิกผมเรียบร้อยคนหน้าตาดีต่อให้หัวโล้นน่ะก็ยังดูดี เออ กล่องกระดาษเออช่วยให้ผู้ชายกลับบ้านอย่างปลอดภัย
นี่คุณคะไปทำอะไรมาคะเนี่ยสภาพดูไม่ได้เลย
เออว่าแต่นี่ผัวเธอมีกี่คน <laughs> ผัวเธอมีเป็นฝูงเลยเหรอช่วยให้ผัวกลับบ้านอย่างปลอดภัยเอาทุเรียนไป โอเคผัวคนที่หนึ่งกลับบ้านแล้ว <laughs> ผัวคนที่สองเอาที่ยกน้ำหนักไปเออสุขภาพจะได้ดีอ่าแล้วก็นี่ปะยาแก้มึนหัว เอาขิดเลยถ้างั้นก็อันนี้ไปซอสพริกหรือเปล่าใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอ งั้นก็ขยะแล้วกันไม่ได้อีกอันนี้กระดาษสเก็ตบอร์ดอ่าผัวสไลด์เข้าบ้านเอาแมวปะ แมวไม่เกี่ยวนาฬิกาเหรอฮึฮึฮึปรับเวลายังไงปั๊บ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 อ่าแล้วก็เออ เฮ้ยอะไรอะเงิน เอาเอาเงินให้เมียผัวก็จะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยเอาแมวให้เมียไม่เกี่ยวขยะให้เมียขยะให้ผัวอ๋อเข้าใจแล้วเหมือนแบบเมียเนี่ยกำลังโมโหผัวอยู่ผัวก็เลยแบบต้องทำดีเพื่อให้เมียเนี่ยยอมให้ผัวเข้าบ้านซอสพริกไม่เกี่ยวอะให้เมีย อะไรวะ เหล้าเหรออ๋อทำให้เมียมึนงั้นก็ยาให้เมียกิน ได้ไหมน้ำอย่างไงวะแมวแมวใส่ถังขยะไม่เกี่ยวแมวใส่ตรงนี้อ่าใส่ที่นอนแมวเหลือคนสุดท้ายละเอออย่างไงอย่างไงอย่างไงนั่งคุกเข่าไม่ผัวเอ้ยนาฬิกาเกี่ยวไหมหมุนอีกไม่ได้ละงั้นก็เหลือแค่ในยาเอายาทิ้งถังขยะ เอายาใส่น้ำเอายาให้เมีย น้ำน้ำให้ผัวกิน อ่าผัวกลับบ้านอย่างปลอดภัยมีผัวเยอะขนาดนี้นี่เธอดูแลไหวเหรอช่วยสาวงามลดความเผ็ดอ่าตักพริกออกจากหม้อ พริกเยอะมากใส่น้ำมะนาวเข้าไปไม่ได้ให้สาวสวยกินอ่า แล้วก็ผักให้สาวสวยกิน ไม่ได้อีก เอ้าได้อยู่น้ำซุปใส่หม้ออ่า เจือจางความเผ็ดใส่เต้าหู้ลงมา นมนมนมเอานมให้ดื่ม อ่าเออเหลือเนื้อเอาเนื้อใส่ไม่ได้พริกไม่เกี่ยวเอาพริกให้ผู้ชายกินไม่ได้เปิดตู้เย็นว้าวเอาน้ำให้กินอ่าน้ำดับความเผ็ดได้จริงเหรอทำไมผมไม่รู้สึกว่าน้ำมันช่วยอะไรเลยถ้าเป็นนมมาช่วยเรื่องดับความเผ็ดได้อยู่น้ำเย็นปะแล้วก็ชีส อ่าเอ้าหนูล่วงมาเสยเหลือชีสเอาชีสใส่หม้อได้ไหม ไม่ได้ชีสให้ผู้ชายเอ่อพริกใส่ชีสเอาพริกให้ผู้หญิงก็เผ็ดตายสิ อะใส่เสื้อให้ผู้ชายพอปิดกระดุมให้ผู้ชายแล้วเนี่ยความแซ่บก็จะหายไปไอเราก็นึกว่าเผ็ดที่ไหนได้เธอกำลังหื่นอยู่นี่เอง ผมจะต้องตกใจอะไรก่อนดีระหว่างผู้หญิงที่แบบไม่น่าจะขับเรือได้กับผู้หญิงที่วิ่งอยู่บนน้ำด้วยท่านารูโตะแล้วก็มีผู้ชายว่ายหนีปลาหมึกตกใจอะไรก่อนดี <laughs> อันดับแรกใส่เสื้อผ้าก่อนไหมเออใส่รองเท้าส่วนตาลุงนี่ก็แว่นตาไป แล้วก็เอาเงินใส่เรืออ่าแล้วก็ใส่ใบพัดแล้วก็เงินใส่ผู้หญิงไม่ได้เงินใส่นารุโตะไม่ได้อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ใส่เรือ เอาใส่ตรงไหนวะเดี๋ยวนะเปิดกล่องได้ไหม เออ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  เอา เรดาร์ใส่ท้องฟ้าเอาเงินใส่อะไรใส่กล่องเจอหนังกระติกยิงใส่ปลาหมึกไม่ได้ให้นารุโตะให้ผู้หญิงให้ปลาหมึก ยิงใส่นกอ้าวงงอะได้อยู่นะได้ไก่มาให้ผู้หญิงกินให้นารุโตะให้ปลาหมึกอ่าปลาหมึกก็จะเลิกไล่ตามเว้ย แล้วก็ปีกนกใส่เรือ ใส่นารุโตะเออนารุโตะก็จะเลิกวิ่งนารุโตะก็จะบินมาอยู่บนเรือแล้วก็เอาเงินให้ตาลุงอ่าตาลุงก็จะมาอยู่บนเรือเงินให้ผู้หญิงอ่า แล้วก็เอาเงินอัปเกรดเป็นโซฟาแล้วก็อัปเกรดอีกได้ไหมไม่ได้ใส่โต๊ะ ใส่ใบเรือใส่เรือใส่ เอาเงินให้ผู้หญิงให้ตาลุงให้ปลาหมึกเอาเงินให้ห่วงยางอ่าเรียบร้อยช่วยครอบครัวเลี้ยงเด็กฮะนี่พวกแกวางแผนครอบครัวกันยังไงวะเนี่ยครอบครัวพวกแกนี่เลี้ยงลูกกันกี่คนเนี่ยอะเอาค้อนหล่นใส่ลูก <laughs> ชั่วร้ายเหลือเกินตัวเราเจอผู้ชายเอาไปสักหนึ่งคนอ่าอีกสักหนึ่งคนสวยอีกคนไหมไม่ได้ให้คุณตาคุณตาเลี้ยงได้กี่คนสองคนให้เด็กน้อยหนึ่ง ถือว่าเป็นการแบบประหยัดค่าใช้จ่ายอีกคนไหมได้คนเดียวให้แม่ได้กี่คนแม่ดูแลได้คนเดียวเหรอเนี่ย แล้วก็อันนี้ใครเนี่ยฮะชูแม่หรือเปล่า <laughs> อ่ะให้ชูแม่ดูแลแล้วก็มีหนูด้วยนะโอ้โหนี่บ้านแกรวยขนาดแบบมีคนใช้เลยเหรอฮะแล้วก็เอาเด็ก ยัดลงชักโครก <laughs> เอามันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเหรอให้แมงมุมเลี้ยงอ่า อ่ะมีโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ให้หนู โทรศัพท์ให้ชักโครกเอาโทรศัพท์ให้เลี้ยงเด็กอ่าไม่ได้ยังไงดีโทรหาพ่อเออพ่อกลับมาแล้วเอาไปพ่อมีอะไรเนี่ยมีเงินเอาเงินให้หนูอ่าแล้วหนูมันก็จะแบบออกมาตอบแทนบุญคุณเอาไปเหลืออีกสองคนทุบชักโครก อ้าวได้จริงด้วยวะให้ชักโครกเลี้ยงเด็กเออตรรกะอะไรของเกมนี้วะเนี่ย <laughs> ทุบตรงไหนดีทุบใส่โซฟาเอาได้เฉยวะเจออะไรอ่ะสปริงเหรออ่ะให้สปริงเลี้ยงเด็กเรียบร้อยอัจฉริยะ genius สามร้อย ไอ คิว ช่วยผู้หญิงทำบะหมี่ให้เสร็จ บะหมี่ เอ่อเอาผักมาเอามีดใส่ผัก อย่างไงฮัลโหลเอามีดผ่าแตงโมแล้วก็เอา แตงโมมาใส่ อะไรไม่เข้าใจค้อนทุบกระจกค้อนทุบพื้นได้อะไรมาเนี่ยปลาเอ่อเอาหมูมากินผักเอาหมูมาใส่บะหมี่เอาได้วะอ๋อเข้าใจละอ่ะเอาผักมาใส่บะหมี่แตงโมใส่บะหมี่อ่า มีผักดองหรือเปล่าใส่บะหมี่ เป็ดใส่บะหมี่ไม่ได้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ปลาแห้งเหรอ ไม่รู้อะ แอะเจอแพะ เอาแพะมาใส่บะหมี่ กินแม่งทุกอย่าง ปลาใส่บะหมี่ กุ้งนี่หว่า แล้วก็มีปลาใส่บะหมี่ อันนี้เป็นสาหร่ายว่าแล้วเชียว เป็ดต้องขยับได้สิ เอานี้ให้เป็ด อ่า เป็ดก็จะให้ไข่ ไข่ใส่บะหมี่ แล้วเอาเป็ดมากินต่อ โอเค เหลืออย่างสุดท้ายดอกไม้ไม่ใช่ อันนี้คือนารูโตะ เคยเห็นใส่ในราเมนอยู่ ตบแมงสาบ อ่า ปีเตอร์ก็กลับสวรรค์เรียบร้อย แปรงให้แรคคูน เอาไม่ได้ เอาแปรงไปทั่วเลย โอเค สะอาดขึ้นแล้ว แล้วก็ค้อนทุบ อ่า ทุบชักโครกทองคำ อ้าว ตบแรคคูนไป เออ แรคคูนตอนนี้ก็ตดอยู่ใช่ไหม นี่ไง เอาน้ำยาให้แรคคูนไม่ได้ เอาอันนี้ให้แรคคูน ปิดรู มันก็จะเลิกตดด้วย เออมีหนังสือพิมพ์ แปะ แปะตรงไหนล่ะ อ๋อ แปะกระจกไป คนมันก็จะได้แบบเลิกถ้ำมอง แล้วก็ติดม่านไม่ได้อ๋ออ้อใช้เทปแปะอีก โอเค แล้วก็เออทิชชู่ให้ผู้หญิง ค้อนทำอะไรวะ ฮัลโหล เอออ๋อ เอาไอ้ที่ปั๊มส้วมเนี่ยให้มือ ส้วมตรงนี้ก็จะสะอาดแล้วมั้งเช็ดปะเอาผู้หญิงมานั่งชักโครกปิดม่าน อ่า ปิดม่านแล้ว อ่า ตดเรียบร้อย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ